แก้บนอะไร อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
คือตอนนั้นเนี่ยพ่อฉันป่วย
อ๋อ
พ่อฉันเนี่ยต้องผ่าตัดด่วน
อืม
ไอตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยพ่อก็โทรมาบอกลูกพ่อต้องผ่าตัดด่วนเลยเพราะว่ากระเพาะทะลุ
อ่า อ่า อ่าฮะ
ก็บอกพ่อบอกก่อนก่อนวางสายบอกพ่อพ่อพ่อเซ็นได้เลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม เพราะว่า
เพราะว่าพ่อเนี่ยนามสกุลเราในนามสกุลเดียวกันกับพ่อ
อ่าฮะ
ถ้าหากว่าต้องเซ็นผ่าตัดใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นนุ่นคนเดียว
ใช่
นุ่นไปไม่ทัน
เอ้า
พอนุ่นอยู่นครปฐม
อืม
นุ่นไปไม่ทันวันนั้นน่ะก็เลยบอกพ่อไม่เป็นไรพ่อเซ็นไปเลยเซ็นไปเลยแล้วเดี๋ยวจัดการให้
อืม
พ่อก็วางสายไปสักแป๊บหนึ่งพี่ชายโทรมาบอก
ว่า
นุ่นนุ่น
อืม
พ่อเซ็นไม่ได้แล้วพ่อหลับไปเลย
เอ้า
พ่อไม่รู้สึกตัวแล้ว
ใจเสียเลยสิ
ใจเสียเพราะว่าหมอบอกว่ามีภาวะแทรกซ้อน
อ๋อฮะ
ไหว้บอกสารตายายบอกว่าทำไงก็ได้ให้พ่อหนูรู้สึกตัวได้ไหม
เออ อืม
จะเป็นยังไงก็ขอให้รู้สึกตัวขอให้รู้เรื่องอย่ามีโรคแทรกซ้อนแล้วก็ว่างี้นะเราเป็นห่วงพ่ออะ
อ่าฮะ เออ เออ
ผลสรุปแล้วสักยี่สิบนาทีมั้ง
เป็นไง
สารตายายเขาก็ทำงานไง
อุ้ยได้ดังใจเร็วยิ่งกว่าไปรษณีย์เคอรี่ไทย
ยี่สิบนาทีไง
เออเออ
หมอก็โทรกลับมาบอก คุณอนิสาไม่ต้องมาแล้วคุณพ่อรู้สึกตัวแล้ว
อุ้ยเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อสิ
บารมีตายาย
บารมีตายาย
โอ้โหสาธุ
ยกมือไหว้บอกว่าตาจ๋ายายจ๋าถ้าหากว่าพ่อหนูเนี่ยปลอดภัยนะหนูจะเอาลิเกลุ่งฟ้ากฤษดาเนี่ยมาเล่นให้ตรงนี้เลย
อืม ตรงนี้เลย
แล้วเอานางรำมาลำให้ด้วย
อุ้ย
บนไปเลยบนเรื่องใหญ่ๆไปเลย
เออบนไป
พอพ่อฟื้นมา
เออเป็นไง
เราก็ถามด้วยความเป็นห่วงไง
เออ
พ่อแล้วพ่อหลับไปทำไมอ่ะเป็นห่วงนะเนี่ย
อืม
อ๋อ พ่อง่วงลูก แต่ว่านี่บนแล้วไง
ไม่ได้มีโรคแทรกซ้อน
ไม่มีอะไรแทรกซ้อน
หัวใจไม่ได้ล้มเหลว
ไม่ได้ล้มเหลว
ง่วง
ง่วง
โถตาอ่อนนะตาอ่อน ไม่น่าให้ลูกสาวเสียตังค์เล่นเลย
นางลำมาลำให้ด้วย
โอ้ย
บนไปเลยบนเรื่องใหญ่ๆไปเลย
เออบนไป
พอพ่อฟื้นมา
เออเป็นไง
เราก็ถามด้วยความเป็นห่วงไง
เออ
พ่อแล้วพ่อหลับไปทำไมอ่ะเป็นห่วงนะเนี่ย
อืม
อ๋อ พ่อง่วงลูก แต่ว่านี่บนแล้วไง
ไม่ได้มีโรคแทรกซ้อน
ไม่มีอะไรแทรกซ้อน
หัวใจไม่ได้ล้มเหลว
ไม่ได้ล้มเหลว
ง่วง
ง่วง
โถตาออดนะตาออด ไม่น่าให้ลูกสาวเสียตังค์เล่นเลย
นางลำมาลำให้ด้วย
โอ้ย
บนไปเลยบนเรื่องใหญ่ๆไปเลย
เออบนไป
พอพ่อฟื้นมา
เออเป็นไง
เราก็ถามด้วยความเป็นห่วงไง
เออ
พ่อแล้วพ่อหลับไปทำไมอ่ะเป็นห่วงนะเนี่ย
อืม
อ๋อ พ่อง่วงลูก แต่ว่านี่บนแล้วไง
ไม่ได้มีโรคแทรกซ้อน
ไม่มีอะไรแทรกซ้อน
หัวใจไม่ได้ล้มเหลว
ไม่ได้ล้มเหลว
ง่วง
ง่วง
โถตาออดนะตาออด ไม่น่าให้ลูกสาวเสียตังค์เล่นเลย